สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับ ช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกสักมือหนึ่งนะคะ มื้อนี้ใส่เสื้อสีลายดอกไม้จ้ะ ใส่เสื้อ ลายดอกไม้พี่น้องเห็นบ่ลายดอกไม้ มีอีหยังในในสิพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้จ้า สิพาไปเบิ่งดอกซากุระจ้าพี่น้อง ดอกซากุระ ออกงามมากๆเลยตอนนี้ ออกเต็มถนนหนทางมาแล้ว ตอนนี้ตอนนั้นเป็นต้นน้อยตอนนี้เป็นต้นใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีสีอันอย่างอื่นนำสีชมพู แล้วก็สีขาวพี่น้อง สีขาวอยู่หน้าโรงงานอันที่ข้อยไปเฮ็ดนะพี่น้องหน้าโรงงานข้อยไปเฮ็ดนะ แล้วก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งเห็นโรงงานนำเนาะ ผู้ใดที่บ่ทันได้เคยเห็นโรงงานอันที่ข้อยไปเฮ็ดก็ได้เบิ่งเนาะ แล้วก็ ฟังเบิ่งว่าข้อยสิเว้าหยังเนาะ แล้วก็ โรงงานใหม่ข้างๆกันพี่น้องสำหรับผู้ใดที่เคยเบิ่งมาอันเคยติดตามอัน อันตอนแต่คลิปใหม่ๆน่ะนะแรกๆก็สิถ่ายเห็นโรงงานเนาะ ตอนนี้โรงงานนั่นเพิ่นแล้วแล้วจ้า ตอนนั้นเพิ่นสร้างอยู่ ตอนนี้เพิ่นสร้างเรียบร้อยแล้วจ้าเรียบร้อยแล้ว เพิ่นคือสิรับสมัครคนหลายเนาะคิดว่านะ เพิ่นคือสิรับสมัครคนหลาย ขนาดในโรงงานทุกข่อยเฮ็ดนะเขายังรับสมัครคนหลายเลยพี่น้อง กันก็บอกว่า เกิดผู้ใดพาญาติพี่น้องไปสมัคร นะ สมมติว่าข่อยพาญาติกับพี่น้องก็ไปสมัครข่อยก็สิอันเกิดญาติพี่น้องก็อยู่ได้ ข่อยก็สิได้ห้าร้อยปอนด์ ประมาณ สองหมื่นกว่าบาทเนาะ สองหมื่นกว่าบาท กันว่าช่วงนี้เงินมันถูกเนาะประมาณสองหมื่นกว่าบาท นั่นแหละพี่น้อง แต่ เขาสิจ่ายเป็นสองรอบรอบแรกก็คือ อยู่ได้สิบสองอาทิตย์ เขาสิจ่ายสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบปอนด์ รอบสองยี่สิบสี่อาทิตย์ เขาจะจ่ายอีกสองร้อยห้าสิบปอนด์รวมเป็นห้าร้อยได้นะ คนพาไปก็สิได้แต่ข้อยบ่มีญาติโกโหติกา ก็บ่มีญาติพี่น้องเนาะ ก็บ่มีญาติพี่น้องพาไปสมัครเนาะกันอันผู้ใดมีหมู่มีพวกก็สมัครได้นะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีพวกมีหมู่มีพวกก็ไปไปสมัครเขาก็ได้นะแต่เพิ่นต้องอยู่ให้ได้นำนะเฮ็ดงานให้ได้ งานมันก็บ่ได้อันหนักมากมายแต่กันคนเฮาสู้งานเนาะ อยู่ไสมันก็บ่หนักมากมายดอกล่ะ นั่นล่ะมื้อนี้ก็สิมามาพาพี่น้องไปเบิ่งดอกไม้เนาะ ดอกซากุระจ้าซากุระ สีขาวแล้วก็ดอกซากุระสีชมพู เต็มถนนหนทางหมดเลยพี่น้องนั่นแหละมื้อนี้จังใส่เสื้อลายดอกไม้พี่น้องเบิ่ง ว่าลายดอกสี อัน ชมพูสีขาวสีหยัง พี่น้องตามไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่า สีงามขนาดใด ตามไปดู
ก็จะพามาจะมาเบิ่งดอกไม้งามๆ ของเมืองอังกฤษ นี่อยู่ใกล้เฮียนข่อยเนาะ ซากุระจ้าซากุระสีชมพูจ้ะนี่ พี่น้องเห็นบ่ งามงามงามหลายขนาด พาไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องว่าเป็นยังไง งาม พี่น้องเห็นบ่ ดอกมันงามหลาย เป็นสีชมพู เต็มต้นมันนี่เลย เต็มถนนหนทาง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆไกลๆเลย พี่น้องเห็นบ่ งามแฮง ไปแหงนคอเบิ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งงามอีหลีพี่น้องเบิ่ง ติดหมดนี่ติดงามมันน่ะนะ งามขนาดเลย อ๋อพี่น้อง เต็มถนนหนทางพี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆไกลๆ ภาพมันสั้นจักหน่อยเนาะเสียงรถกันแล่นเพราะมันติดถนนจ้า ให้พี่น้องได้เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ นี่คือดอกไกลๆมัน ต้นสีขาวก็เต็มให้พี่น้องไปเบิ่งต้นสีขาวนํพี่น้อง สีขาวก็เต็มถนนหนทางเลย ดอกไม้หลายช่วงนี้จ้า พี่น้องเห็นบ่ ชมพู่มาจากดินเลย งามแห้ง ค่อยมากมากนะนี่ดอกไม้หลายดอกไม้ มันงาม เต็มถนนหนทาง ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้แห้งหลายสะพังเลย ต้นนี้แห้งหลาย เป็นช่อเป็นพวงอยู่ ให้พี่น้องได้เบิ่งความงามนำกันเนาะ ว่าข่อยในสะออนแห้งดอกไม้ สอนความงามของมันนะพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆไกลๆเลยเพราะว่ามันอยู่ตามนะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดมาทำลายมันบ่มีผู้ใดมาเด็ดมาดอมมัน เห็นบ่ ลองเบิ่งไกลๆเนาะเห็นบ่ มันช่อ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 เลยนะ มันเพิ่นพุ่มเป็นพวง เขาอยู่ใต้ต้นมันเลย ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วมามุดไทย เพราะมันงามแฮง อยากให้เห็นน้ำกันเนาะความงามเนาะพี่น้อง น้องเห็นบ่ มีแต่ดอกบ่มีใบ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกไม้สีขาวเนาะ เต็มคือกันจ้ะไปไปเบิ่งกันจ้ะ พี่น้องมาเบิ่งดอกงามๆกันเนาะมื้อนี้เนาะ เห็นบ่ เต็มถนนเลยพี่น้องเห็นซากุระจ้ะ พี่น้องเห็นบ่ซากุระเต็มถนนเลย แต่ตอนนี้มันสายพันธุ์สีชมพูนะพี่น้องมันมีสีชมพูนำ พี่น้องเห็นบ่ เต็มถนนหนทางเลย ให้เบิ่งข้างล่างนะพุ่นเนาะ เห็นบ่เต็มไปหมดเลย ทางยางก็ไปเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะข่อยมาถ่ารถก็เล่น มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง ว่างามขนาดใดณตอนนี้บ้านเมืองเขาหูยงาม กระดอกกระเดี่ย จ้าพี่น้องมานี่แต่มาฮอดหน้าโรงงานเนาะ ให้พี่น้องมาเบิ่งซากุระหน้าโรงงานพี่น้องเห็นบ่ ต้นซากุระหน้าโรงงานงาม ใหญ่โตมโหฬาร หน้าโรงงานที่ข่อยเฮ็ดเนี่ยนะพี่น้อง ไปใส่ใส่ซองเบิ่งหน้าโรงงานข่อยที่เขาเฮ็ด นานพี่น้องเห็นบ่ นี่น่ะหน้าโรงงานที่ข่อยเฮ็ด ใหญ่โตมโหฬารพี่น้อง ใส่เบิ่ง บริษัทของอเมริกันพี่น้อง เพิ่นมาสร้างไว้อยู่อังกฤษเนาะอยู่เบอร์มิงแฮมเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งกันซากุระใกล้ๆดีกว่า เดี๋ยวค่อยเบิ่งโรงงานกัน พี่น้องเห็นบ่ ขาวงาม เต็มเลย ซากุระมีตั้งดอกสีชมพูมีตั้งดอกสีอัน ขาวจ้ะพี่น้องคือจังดอกกุหลาบเนาะมันเต็ม งาม ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะมัน โอ้ แกว่งโกน มันแกว่งงามพี่น้องสะออนข่อยละสะออนแต่ดอกไม้ บ้านเมืองเขางามหลาย พี่น้องเห็นบ่ ลมพัดเย็นๆมาโดนดอกไม้ งามๆ เต็มมาได้พี่น้องเดี๋ยวก็สิย่างพาไปเบิ่งเนาะ ย่างเพราะว่ามันอยู่ใกล้ติดโรงงานเลย อยู่หัวโรงงานนี่แหละพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ งามแฮง จักสิว่าจังใดนอกจากคำว่างาม สะอ่อนนะ มีสีชมพูสีขาวซากุระเนาะ พี่น้องได้เบิ่งคักๆดอกไม้ซากุระดอกซากุระกำลังบาน ดอกสีขาวนี่ต้นใหญ่จ้า นี่ต้นใหญ่มัน ต้นน้อยเบิ่งไปแล้วเนาะ นี่เบิ่งต้นใหญ่ ข้างโรงงานเลยจ้าหัวโรงงานเลยแหละเนี่ย นี่หัวโรงงานเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ว่างามขนาดใด พี่น้องเสื้อบอลในโรงงานน่ะก็ต้องการคนหลายนะ ตอนนี้ก็ต้องการคนหลายวัน ผู้ใดมีญาติพี่น้องพาญาติพี่น้องมาเฮ็ด คันญาติพี่น้องอยู่ได้ อันสิบสองอาทิตย์ขึ้นไปเขาก็ติจ่าย สองโลเออเขาติจ่ายอันใช่สองร้อยห้าสิบปอนด์ นะ คันอยู่ได้ยี่สิบสี่อาทิตย์ก็สิได้ห้าร้อยปอนด์รวมไปทั้งหมดห้าร้อยปอนด์นะ คันข่อยมีพี่น้องก็สิพามาเฮ็ดอยู่ อยู่นี่ หรือหมู่พวกเนาะพามาเฮ็ดเนาะอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่โรงงานก่อน ผู้ใดอยากฮู้ก็เข้าไป search เบิ่งเด้อในอันซื้อโรงงานคอยฮาร์ดฟอร์ดพี่น้อง เข้าไป search เบิ่งเด้อ นั่นล่ะ พี่น้องก็จะได้รู้ ว่าเขาต้องการคนหลายปานใด ข้อยเฮ็ดมานี่สิบกว่าปีแล้ว ให้อยากให้พี่น้องเบิ่งแต่ดอกไม้เลยล่ะโฟกัสดอกไม้ <laughs> สะออนดอกไม้พี่น้อง งามแฮง ซากุระจ้าซากุระต้นใหญ่บานแล้ว บานสะพรั่งจ้า เต็มหมดเลยพี่น้องเอ๋ย บ่มีแนวสิเว้านอกจากคำว่างาม งามหลายพี่น้อง สะออนสะออนสะออน จากสิว่าฮ้องเพลงหยังก็ว่าสะออนอย่างเดียว สะออนดอกซากุระ งามแฮง บ่ต้องไปเบิ่งอยู่ญี่ปุ่นล่ะพี่น้องมาเบิ่งอยู่นี่ละอังกฤษนี่ล่ะ หลายโพด อยู่หน้าโรงงานข่อยเลยนี่ล่ะพี่น้อง หลายโพดหลายโพ แต่ใส่พี่น้องได้เบิ่งโรงงานใหม่เนาะพี่น้อง โรงงานใหม่ที่ว่าตอนนั้นก็ถ่ายเบิ่งเนาะตอนนี้เพิ่นแล้วแล้วพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นแล้วหมดแล้ว เพิ่นคือสิรับสมัครคนหลายอยู่คิดว่านะ เพราะว่าโรงงานทางในเขาก็เปิดหมดแล้ว เปิดหมดทุกหม่องแล้วโรงงานเหลือแต่โรงงานเนี่ยโรงงานใหม่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิรับสมัครคนงาน นั่นแหละพี่น้องเนาะ จังใดคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่พายางมาเฮ็ดงานก็เลยยางเบิ่งดอกไม้เนาะ ดอกซากุระสีชมพูกับสีขาวจ้าโอเคจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย.